ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Chanel by ช่างหนึ่งครับวันนี้เราจะมาทำวิดีโอ เก็บข้อมูล โคกหนองนานะครับอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชบนพื้นที่เก้าไร่นะครับก็คือผมจะเก็บข้อมูลตรงจุดนี้ไว้เป็นข้อมูลกับน้องชายนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ของน้องชายเองที่ทำไร่นาสวนผสมเก้าไร่นั่นเองนะครับก็ไปติดตามดูนะครับเดี๋ยวโทรคุยกันนะครับว่า น้องชายทำแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหลน้าอ๋อย
ครับ
น้าอ๋อยไอ้พี่หนึ่งถามหน่อยโคกไอ้ข้างหลังสุดมันกว้างกี่เมตรแล้วนะ ข้างหลังที่ยาวๆอ่ะอ่า
ของผมอ่ะ สิบแปดพี่
สิบแปดแล้วก็มันไอ้ไอ้ไอ้สระที่มันลึกลึกเท่าไหร่แล้วนะ
สี่เมตรพี่
สี่เมตรแสดงว่าเราขุดสูงขึ้นมาจากเก่าอีกสองสองเมตรเหรอ
เมตรหนึ่งพี่
เมตรหนึ่งใช่ไหมโคกข้างหลังสุดใช่ไหมส่วนไอ้ตัวที่ว่าครึ่งวงกลมอ่ะที่เป็นบ้านล่ะ
ครับ ครับแต่ ไอ้ครึ่งวงกลมที่เป็นบ้านนั้นก็ สิบแปดไอ้มันเส้นเส้นผ่าศูนย์กลางสิบแปดเมตรพี่
อือฮึ อืมแล้วไอ้ตัวตัว
แต่โคกหลังโคกโคกหลังมันมีสามโคกนะพี่โคกหลังมันมีโคกสิบสองเมตรอยู่ที่ตะวันออก
เออ อืม
แล้วก็ร่องน้ำห้าเมตรแล้วก็โคกสิบสองโคกสิบแปดเมตรร่องน้ำสิบ
อือฮึ
แล้วก็โคกโคกสิบแปดด้านหลังนั้นมีสามโคก
อือฮึ
แล้วก็สระน้ำวงกลมมาพี่สระน้ำวงกลมก็รัศมีมันสิบแปดเมตร
อือฮึ
แล้วก็ ไอ้ที่ครึ่งวงกลมนั้นก็สิบแปดเมตร
อืมที่ที่มีนานนะนะที่ที่จะทำนานนะนะ
ครับ ครับ
อืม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 ส่วนขอบข้างนอกขอบข้างนอกนี่เราทำเป็นคูหมดใช่ไหม
รู้สึกว่า ขอบนอกนอกนอกสวนเนี่ยพี่
ใช่
เป็นตัว ตัวยูพี่
ใช่ เป็นคล้ายกับคลองไส้ไก่
ครับแต่มันเป็นโครงไส้ไก่ด้านนอก
แต่ว่ามันเป็นตัวยู เออ
ครับเป็นตัวยู
เพราะว่ากันกันพวกไอ้สัตว์เลี้ยงเนาะ
ครับ
พวก
ใช่พี่
เอ่อพวกไอ้เขาเรียกว่ามันมีสัตว์เลี้ยงค่อนข้างเยอะเราก็ใช้เหตุตรงนี้มาเป็นเพื่อป้องกัน
เป็นครับ
เป็นแดนเป็นแดนเขาว่าเป็นแดน เออนั่นแหละพอดีเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ทำคลิปวิดีโอเก็บไว้เอาที่น้าหอยส่งมาให้นะแล้วก็เราจะได้เราเราจะได้เอาข้อมูลเก็บไว้เมื่อไรว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
ครับ ครับ
ก็พอลองพอลองว่างๆก็เลยลองเอามาลงใส่ดู
ครับ
ก็เลยเอาข้อมูลอีกทีหนึ่งเผื่อเผื่อมันเป็นข้อมูลเราเองไงนะเผื่อใครจะสนใจว่าเป็นลักษณะนี้ในอนาคตว่าเป็นในอนาคต
ครับพี่ ครับ ครับ
เออแต่ว่าวิดีโอเราน้อยไปหน่อยนึง
ครับ ใช่
แต่แกก็เห็นภาพรวมนะเห็นเห็นภาพรวมเพราะว่าคลิปสองคลิปหลังเนี่ยส่งมามันก็โอเคเห็นเห็นที่มันสมบูรณ์แล้วอ่ะ
เดี๋ยวที่ ครับ
มันค่อนข้างจะสวย
แต่นั่น โดนนะพี่ยังไม่กล้าบินอยู่กลัวจะร่วง
ไม่ร่วงนะมันเป็นไอ้น้องหอยบอกว่าไม่ร่วงไม่ใช่เหรอมันพอแบตจะหมดมันกลับมาเองไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่ว่าลมมันแรงที่หนึ่ง
อืม
ต้องเช้ามืดขึ้นบิน
ไม่เป็นไรค่อยเอาข้อมูลอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
โอเคพอได้ข้อมูลแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาไปลงในในในคลิปไว้ เอาภาพเอาภาพมาเรียงสไลด์เอาแล้วก็เอาคลิปนั้นมาต่อหน่อย
ครับ นั่นแหละ ที่หนึ่งที่ว่าแบบที่ผมเขียนให้พี่อะเกือบสมบูรณ์รู้สึกว่า
ๆอ่าเอาเอาเอาลงแล้วเอาลงแล้วนั่นน่ะเอาลงแบบไอ้ไปเป็นเป็นคำอธิบายส่วนหนึ่งสำหรับข้อมูลเราเองนะ
ครับ
อืม
ครับ
เผื่อใครสนใจพวกนี้มันก็เป็นแบบวิทยาทานด้วยในอนาคต นะแต่ก็ต้องดู
ครับพี่ ครับ
เราก็เราจะเน้นหลักตรงที่ว่าไอ้ คือภูมิศาสตร์ด้วยสำคัญ
ครับ
ใช่ไหมว่าจะจะทำอะไรตรงในจุดใดตรงไหนลมน้ำมาทางไหนอะไรยังไงเราก็เอามาเป็นองค์ประกอบด้วยไม่ใช่ว่าพื้นที่ทุกพื้นที่
ครับ ครับ ครับ
จะสามารถทำแบบนี้ได้ทั้งหมด
ใช่
ต้องดูภูมิศาสตร์ด้วยเป็นสำคัญ
ครับพี่
เออนะพูดฟังดูมีวิชาการเนาะ
<laughs>
<laughs> โอเคโอเคทำอะไรอยู่เนี่ย
เนี่ยเข้าไอ้ซ่อมเครื่องสูบน้ำอยู่พี่
อ๋อเอาเลยตามบายนะขอหาข้อมูลแค่นี้แหละโอเค
ครับครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับพี่ครับสวัสดีครับ
โอเคครับก็เป็นข้อมูลนะครับอีกอีกอีกความสำเร็จหนึ่งก็คือขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือหลังจากนี้ก็คือรอทำการลงพืชพันธุ์นะครับจะมีกล้วยมีอะไรล่ะมีหลายหลายอย่างเลยก็คือกล้วยนี่จะต้องลงก่อนเนาะแล้วก็จะมีพวกมะพร้าวมีพวก หลากหลายอย่างครับเดี๋ยวก็ติดตามชมกันอีกทีครับขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับถ้าเกิดยังไงก็สามารถเข้ามาแนะนำหรือว่าติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับว่าเรามาปรึกษากันว่าจะต้องทำยังไงกันต่อดีอะไรประมาณนะครับจะมีเราก็จะได้เห็นวิวัฒนาการหรือพัฒนาการของไร่นาสวนผสมของช่างอ๋อยนะครับอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับโคกหนองนานะครับ ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับแล้วก็ อยู่ใกล้ๆกับโครงการพระราชดำริเขาเรียกว่าอะไรนะ ลุ่มแม่น้ำปากพนังนั่นเองนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ติดตามชมคลิปหน้าคือส่วนตัวในอนาคตผมก็อยากจะมีพื้นที่สักแปลงเพื่อจะทำ ไร่นาสวนผสมแบบนี้เหมือนน้องชายเช่นกันเก็บข้อมูลไว้นั่นเอง ครับผม บ๊ายบาย